อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
จียุย
สินนี้หัวชัยครับ
เฮงเฮง
รวยรวยครับ
ครับผมเลิฟ2020สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ
ดูดวงกับขุนอัดครับ
วันนี้นะครับเราจะเป็นการดูดวงนะครับครึ่งปีแรกนะครับของผู้ที่เกิดปี ฮัลโหลอ๋อไม่ใช่
ปีละกาครับ
ปีระกานะครับ
ครับผม
<laughs> อ๋อนึกว่าอาจารย์ยังว่าอยู่อาจารย์เอาไก่มาทำไม
อันเนี้ยพอดไงฮะ
ฮอตเลยนะฮะ
ครับผม
เราพระเอกของปีนี้มาเลยนะฮะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเป็นตัวแทนจับไพ่นะครับว่า ปีของพี่เขาจะเป็นยังไงนะครับ
ครับผม เอาไปได้แล้ว
ฮัลโหลเป็นไงบ้างครับเอกเอกเอกอ๋อไม่ใช่นะฮะ
<laughs> โอ้น่าอิจฉาครับ
ครับผม
พูดด้วยคำเดียวว่าอิจฉาอิจฉา
ว้าวอิจฉาอะไรครับอาจารย์
ครับ โอ้โห ทุกอย่างนะครับ
ทุกอย่างเลยฮะ
ครับทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยฮะพิเศษ
ความรักนะ
ครับ
เงิน
เงิน
งาน
งาน
นะครับมีหมด
มีหมดครบเครื่อง
ครับผมครบเครื่อง
ปีนี้เป็นปีฉลูนะแต่ว่าไก่มาแรง
ก็ มันก็ไม่แน่มันอาจจะเป็นปีที่เขาส่งเสริมกันก็ได้นะครับ
อ๋อปีระกาใช่ไหมฮะพออาจารย์บอกทุกอย่างดีเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าในแต่ละ
อาชีพ
อาชีพจะมีอะไรพิเศษยังไงบ้างนะครับ
ครับผม
ขออนุญาตเริ่มจากผู้ที่เป็นพนักงานประจำมนุษย์เงินเดือนเป็นไงบ้างครับอาจารย์
ตำแหน่งใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายได้หมดนะครับ
ตำแหน่งใหม่นะครับ ได้หมดเลยนะฮะ
แต่ก็ให้ระวังนิดนึงมันก็จะมีตัวอิจฉา
ครับผม
นะฮะเวลาโดยเฉพาะ ชาวปีระกาที่เป็นผู้หญิง
ครับผม
ให้ระวังนิดนึงนะครับ
ครับครับผู้หญิงยังไงครับอาจารย์
หัวหน้าที่เป็นผู้หญิงที่จะได้ตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรามีลูกอิจฉามีคนอิจฉานะครับแบบนี้
ครับ ครับผม ถ้าเป็นผู้ที่เกิดปีระกาเป็นผู้หญิงแล้วกำลังจะขึ้นตำแหน่งอะไรเงี้ย
ที่เป็นผู้หญิง ครับผม
ก็อาจจะมีคนอิจฉาทิษาเตือนให้ระมัดระวังไว้
ใช่ฮะ
มีคนรักก็ต้องยอมมีคนชังนะครับเราได้ดีก็ต้องมีคนอิจฉาบ้างก็เป็นธรรมดา
ครับผม
นะครับการเงินของคนที่ทำงานประจำอาจารย์มีการเงินจากโชคลาภบ้างไหมครับ
โอ้มีหมดเลยครับ
โห
คือเขามาแบบ perfect อะนะฮะ
คือการเงินก็ดีด้วยนะครับ
ครับผม
อย่าลืมนะครับลองไปสำหรับคนที่ทำงานประจำนะครับคนที่เกิดปีระกาลองไปเสี่ยงลอตเตอรี่เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดู
อือฮึ ครับ
ถ้าอาจจะได้เงินก้อนโต
อือฮึ
มาซื้อจับจ่ายใช้สอยต่อไปนะครับเจ้าของธุรกิจเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ก็โอ้นี่ก็ดีเหมือนกันครับ
ดีเลยนะฮะ
ดีนะครับเพราะว่าบอกไม่ถูกเลยว่า คือมันเป็นครึ่งปีที่น่าอิจฉาสำหรับคนปีระกาเลยนะฮะ
ทีนี้การงานการเงินยังไงดีอาจารย์สรุปคำว่าดีของดีที่สุดเนี่ยเป็นของครึ่งปีแรกนี่เป็นยังไง
คือ เอาง่ายๆเลยนะฮะ
ครับ
ประสบความสำเร็จหมดนะครับทุกเรื่องนะฮะ
หมดนะฮะ
เจ้าของกิจการนี่น่าจะแบบ ปีนี้ฟันกำไร เปรียบฟันกำไรแล้วก็มีการฉลองสัญญาใหม่ได้ด้วยนะฮะเพราะอาจจะมีการแบบคือคล้ายๆพอหมดสัญญาก็ต่อสัญญาใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับอย่างนี้ชวนเขาไปทำสวนดีกว่าฮะอาจารย์
ครับผมสวน
เป็นชาวสวนนะฮะ
ฮะสวนอะไรฮะ
สวนชาวสวนฮะสวนอะไรก็ได้แต่สวนรู้สึกเขาสวนกระแสฮะ
ครับผม
<laughs> สวนกระแสนะว่าเขาก็แบบรู้สึกคือตอนนี้เศรษฐกิจมันเริ่มซบเซามันมีโควิดนะเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่า
ครับผม
ชาวปีระกาจะดีขนาดนี้ก็น่าอิจฉาจริงๆแต่ว่าอยากขอให้ชาวปีระกาเนี่ยอย่าประมาทดีกว่าแม่อาจารย์
ใช่ครับ
เพราะว่าบางทีงานเงินความรักทุกอย่างดีหมดแล้วเนี่ย
อือฮึ
เดี๋ยวบางทีดีมากแล้วเหลิงแล้วเดี๋ยวอาจจะพลาดได้
ครับ
เนาะ ก็ขอให้ระมัดระวังนะครับอย่าประมาทนะครับ
อือฮึ
ทีนี้นักเรียนนักศึกษาเป็นไงบ้างฮะสำหรับเด็กๆ
ก็ ตั้งใจเรียนกันแล้วกันครับจบแน่นะฮะ
จบแน่นะฮะก็ตั้งใจเรียนออนไลน์นะครับให้ดีนะครับแล้วก็ทบทวนหนังสือตามตำรานะเป็นช่วงที่เราได้เรียนอยู่บ้านนะครับก็อาจจะอย่าหย่อนยานแล้วกันฝากน้องๆไว้นะครับต่อไปขอเพศที่3เพศทางเลือกเป็นยังไงบ้างฮะอาจารย์
ครับผม ขอ3ใบครับผม
ครับ สำหรับเพศที่3เป็นยังไงบ้างครับ
ก็อุปสรรคปัญหา ด้านการงานมีนะฮะ
ครับผม
อาจจะแบบทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานนะครับแต่ผมว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองป้องกันเขาอยู่นะฮะ
ครับผม มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเมตตาช่วยเหลือปกปักรักษาอยู่นะครับ
ครับผม ครับ
มีอะไรที่ต้องบูชาเพิ่มเติมไหมฮะ
อย่างเทพที่เป็นผู้หญิงฮะพวกเจ้าแม่กวนอิมแม่ลักษมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผมก็ขอให้ผู้ที่เป็นเพศทางเลือกเพศที่3นะครับลองบูชาเทพผู้หญิงนะครับนี่เจ้าแม่กวนอิมพระแม่อุมานะครับ
ครับผม
ลองดูนะครับเพื่อจะเสริมความเป็นสิริมงคลนะครับให้กับตัวเองนะครับ ต่อไปครับอาจารย์อยากให้อาจารย์แนะนำ คนที่เกิดปีระกาครึ่งปีแรกนี้สมควรจะมีเทคนิคในการทำบุญเสริมดวงยังไงให้เฮงให้ปังเสริมบารมียังไงดีครับอาจารย์
ก็เดี๋ยวทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ
ครับ
บอกวิธีการทำบุญว่าช่วงนี้ทำบุญแล้วได้ผลดียังไง
อย่าลืมติดตามนะครับว่าเดี๋ยวอาจารย์คุณอาจจะแนะนำทริคการทำบุญพลิกดวงเสริมดวงเสริมบารมี เดี๋ยวเราติดตามกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับก็สรุปสำหรับภาพรวมของ คนเกิดปีระกาในช่วงครึ่งปีแรกนี้นะครับเป็นปีที่ดีอาจารย์ใช้คำว่า perfect นะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรัก ทุกอย่างดีหมดนะครับก็อย่าประมาทนะครับโอเคท้ายที่สุดนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดเลิฟให้กันและกันเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ